สวัสดีครับ วันนี้บริษัท MD Soft พามาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม MDRental กับตัวเครื่องปริ้นแบบพกพานะครับ หรือตัวบลูทูธนั่นเองนะครับ โดยอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับก็คือจะใช้ตัวโทรศัพท์นะครับ หรือว่าแท็บเล็ตนะครับ OS จะเป็น Android นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องปริ้นตัวนี้นะครับ อันนี้ใครสนใจตัวเครื่องปริ้นตัวนี้ก็สอบถามเข้ามา ที่บริษัทได้นะครับ วิธีการนะครับหลังจากที่เราได้เครื่องมานะครับ เครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะแกะกล่องนะครับ แกะกล่องซึ่งภายในก็จะมีตัวอุปกรณ์อยู่นะครับ ประมาณนี้ หลังจากเราประกอบตัวเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวเครื่องออกมาในลักษณะนี้ นะครับ ซึ่งตัวเครื่องที่ประกอบเสร็จนะครับ ก็แนะนำว่าให้ชาร์จ แบตไว้ให้เต็มนะครับ แล้วก็ เรามาทดลองกันเลยนะครับ โดยอย่างแรกที่ต้องทำก็คือเราควรจะตรวจสอบก่อนว่าตัวเครื่องเนี่ย เชื่อมต่อกับตัวมือถือของเราหรือว่าแท็บเล็ตของเราได้หรือเปล่านะครับ โดยเข้าไปที่ตัว หน้าเว็บของทางบริษัทนะครับ ตัวนี้เข้ามายังที่ mdsoft/support นะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่าโปรแกรมบริหารงานเช่านะครับ แล้วก็กดเข้ามาที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแอป Android ไว้สำหรับตรวจสอบว่าตัวเครื่องของเรา จะสามารถเชื่อมต่อกับเครื่องปริ้นแบบพกพาตัวนี้ได้หรือไม่นะครับ วิธีการตรวจสอบนะครับ ก็คือ เรากดเข้ามาดาวน์โหลดนะครับ กดลิงก์ตัวนี้นะครับ โปรแกรมก็จะให้ กดดาวน์โหลด Installer เปิดด้วยโปรแกรม Installer นะครับ อันนี้เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ ก็ ระบบก็จะดาวน์โหลดตัว APK ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็กดเปิดนะครับ อนุญาตให้ติดตั้งตัวแอป ที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมาได้นะครับ แล้วก็กลับมา แล้วก็กดปุ่มติดตั้งนะครับปึ๊บ อันนี้ก็รอติดตั้งสักครู่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากด ปุ่ม Open นะครับ อันนี้ก็ โปรแกรมจะขอ permission เข้าตัวเครื่องนะครับ อันนี้เราก็กด อนุญาตแล้วก็กดเปิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องPOS Printer BT นะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ แล้วก็เลือกขนาดกระดาษที่เราปริ้นนะครับ ตามตัวอย่างตัวนี้จะขนาดจะเป็น 58 มิลนะครับ ทดสอบพิมพ์ข้อความนะครับ อนุญาตก่อนนะครับ อนุญาตใช้บลูทูธโอเค อันนี้ก็จะเปิดบลูทูธแล้วนะครับ ทีนี้ ทดสอบพิมพ์ข้อความนะครับ เราเลือกบลูทูธก่อนกดบลูทูธปุ๊บ เลือกบลูทูธปรินเตอร์นะครับ กดเลือกไป โปรแกรมก็จะบอกว่า ติดต่อเรียบร้อย แล้วก็ตัวเครื่องก็จะดูดกระดาษขึ้นมาพร้อมกับพิมพ์คำว่า congratulation นะครับ แสดงว่าเราสามารถเชื่อมต่อกับเครื่องปริ้นได้แล้วนะครับ ทีนี้กดลองทดสอบดูนะครับ เราเขียนว่าทดสอบปริ้นนะครับ โอเค แล้วก็ ทดลอง test print นะครับ กดปุ่ม test print ปึ๊บ อันนี้จะเป็น ข้อความที่เป็น ตัว test ที่ติดมากับตัวเครื่องนะครับ ถ้าเราต้องการจะ test print อื่นๆ เราก็สามารถกด print ตัวนี้ลงไปได้นะครับ อย่างเช่นกด send data อันนี้คือ send data ทีละตัวนะครับ หรือ print จากฟอร์ม ตัวนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แสดงว่าเครื่องเราเนี่ย เชื่อมต่อกับตัวเครื่องปริ้นได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราจะมาดูว่าถ้าจะให้โปรแกรมบริหารจัดการตลาดนัดของเราเนี่ยปริ้นได้ต้องทำยังไงบ้างนะครับ โอเค ขั้นแรกก็แนะนำให้ดาวน์โหลดตัวแอปตัวหนึ่ง ซึ่งตัวนี้จะอยู่ใน Play Store แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ Play Store กัน ปึ๊บ Play Store อยู่นี่นะครับ search คำว่า raw d w r a w นะครับ แล้วก็ bt โอเค ตัวนี้นะครับ raw wbt print service ต่อไปเรามาดูกันต่อนะครับ หลังจากทดสอบตัวเครื่องพิมพ์กับ ตัว Android แล้วนะครับ ต่อมาเรามาตรวจสอบ โปรแกรมบริหารจัดการตลาดนัดของเรากับตัวเครื่องปริ้นกันต่อนะครับ ว่าจะสามารถ ทำยังไงได้บ้างนะครับ โดยขั้นตอนแรกก็คือเราต้องเข้าไปดาวน์โหลดแอป ก่อน 1 แอปนะครับ แอปที่แนะนำก็คือ Raw BT Print นะครับ อันนี้เราก็ค้นหาเข้าไปเป็น Raw BT นะครับ แล้วก็กด Search ก็จะขึ้นตัวแอปตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากดไปที่ตัว Install นะครับ ก็รอ install สักครู่หนึ่งนะครับ หลังจาก install ได้เสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดตัว แอปตัวนี้ขึ้นมาเพื่อตั้งค่านะครับ อันนี้รอสักครู่หนึ่งนะครับ กำลังติดตั้งอยู่ ตรงนี้จะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตที่เราใช้งานด้วยนะครับ เมื่อ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรากด Open นะครับ แล้วก็กด Config นะครับ เลือกการรูปแบบการ config นะครับ ในที่นี้เราใช้แบบพกพาก็แนะนำว่าเลือกเป็น Bluetooth นะครับ แล้วก็กด config ได้เลยนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นตัวสเกลต่างๆนะครับ เราก็สามารถใช้ตัว default ได้เลยนะครับ ตัว DPI ก็แนะนำว่าเป็น ตัวต่ำก่อนนะครับ จะได้ ปริ้นได้เร็วและก็ไม่เข้มมากนะครับ ฟอนต์ใช้เป็นตัว UTF-8 นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยกด save นะครับ หลังจากกด save แล้วนะครับ เราออกมาดูที่ตัวโปรไฟล์นะครับ กด test นะครับ โปรแกรมบอกว่า cannot config นะครับ เลือก Bluetooth ของเราก่อน กลับมาที่เลือก Bluetooth นะครับ กดเลือก Bluetooth ของเรา เสร็จแล้วกด test นะครับ โอเค จะขึ้นข้อความคำว่า it is work นะครับ ก็แสดงว่าการตั้งค่าของเราใช้งานได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เรากลับมาที่ตัว โปรแกรมบริหารจัดการตลาดนัดของเรานะครับ ในโปรแกรมบริหารจัดการตลาดนัดเนี่ย ให้เราเข้ามาที่ เมนู ข้อมูลการชำระเงินนะครับ เมื่อเข้ามาที่เมนูข้อมูลการชำระเงินแล้วเลื่อนลงมา กดคำว่า พิมพ์ใบเสร็จแบบย่อนะครับ ตัวนี้โปรแกรมก็จะสร้างไฟล์ขึ้นมาเพื่อที่จะเตรียม พิมพ์ใบเสร็จแบบย่อนะครับ แล้วก็กด Open นะครับ แล้วก็เลือกตัว raw bt นะครับ โปรแกรมก็จะปริ้นออกมาให้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นตัว โปรแกรมของเราขึ้นมาแล้วนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยสำหรับการ setup ตัวเครื่องปริ้นแล้วก็ปริ้นใบเสร็จแบบย่อของตัวโปรแกรมบริหารจัดการตลาดนัด สำหรับใครที่ต้องการตัวโปรแกรมแล้วก็สนใจที่จะใช้งาน ทดลองใช้งานตัวโปรแกรมบริหารจัดการตลาดนัดนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรของบริษัทได้เลยสำหรับวันนี้ ขอขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ